สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า กีฬาโรคจิต ตอนที่3ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พวกแตรวงเปลี่ยนเพลงใหม่เป็นเพลงจ้ำบะ คราวนี้คนดูซึ่งเป็นคนไข้โรคจิต โห่ร้องกันเกรียวกราว กองดุริยางค์ที่มีสติฟั่นเฟือน พานักกีฬาทั้งหมดออกไปจากสนาม คณะพักสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วต่างตบมือให้ บรรดาเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็ตบมือให้เกียรตินักกีฬาเช่นเดียวกัน เป็นยังไงครับอาจารย์ หมอโรจน์กล่าวถามนายพลดิเรก รู้สึกสนุกบ้างไหมครับ ศาสตราจารย์ดิเรกฝืนหัวเราะ <laughs> ดีเหมือนกันหมอ แต่ว่าถ้าผมนั่งดูจนเลิก ผมอาจจะกลายเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลนี้ไปก็ได้ นักกีฬาของหมอแต่ละคนไม่เลว เสียอย่างเดียว ในตาขวางไม่ใคร่ยิ้ม ไอ้ที่หัวเราะก็หัวเราะร่วนโดยไม่มีเหตุผล อาจารย์จะเอาเหตุผลอะไรกับคนไข้โรคจิตล่ะครับ นั่นนะสิ สาวสวยในเครื่องแบบพยาบาลคนหนึ่งถือถาดไม้บรรจุแก้วเครื่องดื่มแช่เย็น เดินเข้ามาในเต็นท์ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส หล่อนเสิร์ฟเครื่องดื่มให้คณะพักสีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึก เจ้าแห้ว และผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรคจิตโดยทั่วหน้ากัน เสียงหวนมองดูหล่อนด้วยความเศร้าสลดใจและพูดขึ้นเปรยๆ โถ ยังเป็นสาวเป็นแซ่ หน้าตาก็สวย ไม่น่าจะเป็นคนไข้โรคจิตเลย พยาบาลสาวสะดุ้งเล็กน้อย แล้วมองดูอาเซีย ใครคะ ก็คุณนะสิครับ ผมคิดว่าคุณคงอยากเป็นนางพยาบาลมาก เพราะคุณพิสมัยเครื่องแบบอันมีเกียรติเช่นนี้ แต่คุณไม่ได้เข้าเรียนพยาบาล คุณก็เสียใจเลยเป็นโรคจิต อุ๊ยตาย ดิฉันเป็นพยาบาลประจำตึกคนไข้หญิงที่นี่นะคะ เสียงหวนทำคอย่น โอ้ยขอโทษทีครับ และเขาก็ยกมือไหว้ปลกปลก ผมเข้าใจผิดครับคุณ เห็นคุณเดินยิ้มเข้ามาและยักคิ้วให้พวกเรา ผมก็เข้าใจว่าคุณเป็นคนไข้โรคจิต พยาบาลสาวหน้างอเหมือนม้าหมากรุก ถือถาดเปล่าเดินออกไปจากกระโจมหลังนั้นอย่างเดือดดาล พลกล่าวกับกิมหงวนด้วยความไม่พอใจ
แกอย่าทึกทักว่า ทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลนี้เป็นคนไข้โรคจิตซะหมดสิโว้ย หมอกับพยาบาลและเจ้าหน้าที่แผนกต่างๆล้วนแต่คนดีๆทั้งนั้น
หมอโรจน์พูดเสริมขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ
<laughs> คุณกนิกาแกเป็นพยาบาลที่มีอารมณ์ดีครับอาเซีย แกยิ้มตลอดวัน แต่แกเป็นโรคเส้นกระตุกมาหลายปีแล้ว คิ้วทั้งสองข้างยักบ่อยๆโดยที่เจ้าตัวไม่ได้เจตนา
เสี่ยงวนพยักหน้ารับทราบ ก่อนที่เขาจะพูดอะไร โฆษกประจำสนามก็กล่าวขึ้นทางเครื่องกระจายเสียงดังกังวานไปทั่ว
สวัสดีที่สุด ท่านที่รักและที่เกลียด ต่อไปนี้ พวกเราคนไข้โรคจิต ที่หมอมันหาว่าเป็นบ้า จะได้แสดงการแข่งขันกีฬาประเภทลู่ประเภทลานและประเภทเละให้ท่านชม การแข่งขันอันดับแรกคือวิ่งแบกรั้วระยะทาง 80 เมตร นักกีฬาชาย 4 คน จะแบกรั้วที่ใช้กระโดดข้ามวิ่งแข่งกัน มีรายนามนักกีฬาดังต่อไปนี้ หมายเลข 1พระเจ้านโปเลียน หมายเลข 2จอมจักรพรรดิเจงกิสข่าน หมายเลข 3นายเปงแซ่ฮอ และหมายเลข 4พระอภัยมณี ขณะนี้นักกีฬาทั้ง4ตัว4คน ได้เข้าประจำที่แล้วครับ ท่านผู้ดูคงจะเห็นแล้วว่า ทุกคนแบกรั้วไว้บนบ่าของเขาคนละรั้ว การวิ่งแบกรั้วนี้เป็นกีฬาแบบใหม่ที่มีรสชาติมาก คอยชมนะครับ
สีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วหัวเราะงอไปงอมา ขบขันนักกีฬาที่แสดงการแข่งขันกีฬาแบบแหวกแนว กรรมการปล่อยตัวนักกีฬานุ่งกางเกงขาสั้นสีแดง สวมเชิ้ตแขนสั้นสีแดงถือปืนพกซึ่งใช้ในการแข่งขันกีฬายืนอยู่ข้างหลังนักวิ่งทั้ง4คน เมื่อนักกีฬาพร้อมแล้วเขาก็เหนี่ยวไกปืนทันที นักกีฬาทั้ง4คนคงแบกรั้วยืนเฉยจนกระทั่งกรรมการเอตโรลั่น
วิ่งสิเว้ยยิงปืนแล้ว
นักกีฬาคนหนึ่งหันมาทำตาเขียวกับกรรมการ
วิ่งไปไหนวะยืนเฉยๆอยู่อย่างเงี้ยหนักบ่าแทบแย่แล้ว เราแข่งขันแบกทนเว้ยไม่ใช่แบกรั้ววิ่ง
พวกคนดูซึ่งเป็นคนไข้โรคจิตต่างไม่พอใจร้องตะโกนโหวกโหวกไล่นักกีฬาออกจากสนาม
ไม่ดูเว้ย ยืนแบกรั้วเฉยๆไม่น่าดู
หากไปเว้ยแน่จริงต้องเอารั้วฟาดกระบาลกันสิเว้ย
นักกีฬาทั้ง4คนถูกยุเช่นนี้ ก็ยกรั้วสำหรับวิ่งกระโดดข้าม ตีกระบาลกันแบบตะลุมบอน ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร นายแพทย์กับบุรุษพยาบาล 3-4 คนวิ่งเข้ามาห้าม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลิกกัน ถ้าขืนตีกันจะจับใส่เสื้อเกราะ ได้ยินคำว่าเสื้อเกราะ นักกีฬาทั้ง4คนก็หยุดยั้งความดุร้าย คนหนึ่งถูกตีศีรษะแตกเลือดอาบหน้า แต่เขายิ้มระรื่น เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นายแพทย์รีบพานักกีฬาทั้ง4คนออกไปจากสนาม เสียงโฆษกประกาศต่อไป
ท่านทั้งหลาย การวิ่งแบกรั้วไม่มีการแข่งขัน เพราะนักกีฬาเกิดตีกันขึ้น ต่อจากนี้ไปเป็นการแข่งขันกระโดดสูงของนักกีฬาหญิง และวิ่งเร็วนักกีฬาหญิงระยะ 80 เมตร ประเภทสูงอายุ มีรายนามนักกระโดดสูงดังนี้ หมายเลข1นางสาวเพ็ญจันทร์ หมายเลข2มิสซิสแอนนิตาแฉะ ชาติอิตาเลียน หมายเลข3นางลูกอิน ส่วนนักวิ่งเร็วรุ่นอาวุโสหมายเลข1คุณป้าพลอย หมายเลข2คุณน้าอิ่ม หมายเลข3คุณป้าซับ และหมายเลข4คุณน้าเสงี่ยม โดยเฉพาะหมายเลข4เคยเป็นนักกีฬาตัวยงมาแต่ก่อนแล้ว
นักกีฬาหญิงในวัย50ขวบขึ้นไปรวม4คน เข้าประจำที่คือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันวิ่งเร็วแล้ว นักกีฬาหมายเลข3คือคุณป้าซับอายุในราว65ขวบ แต่ท่าทางยังทะมัดทะแมง สวมกางเกงขาสั้นจุนจูฟิตเปรี้ย แลเห็นท่อนขาอันตกสะเก็ดเหี่ยวย่น เสียงหวนหันขวับมาทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วกล่าวขึ้นทันที หมอครับ ทำไมยอมให้คนแก่ที่จวนจะเข้าโลงอยู่แล้วออกมาแข่งขันกีฬาล่ะครับ อย่างเงี้ยตายนะครับ วิ่งไปสัก10 เมตรหัวใจอาจจะหยุดทำงานก็ได้ หมอโรจน์หัวเราะเบาๆ <laughs> รับรองครับอาเซียน่าจะทราบดีว่าคนไข้โรคจิตมีกำลังวังชาผิดมนุษย์ยายแก่4คนเนี่ยวิ่งเร็วกว่าสุทธิมัญญากาศเป็นไหนๆมองดูสิครับอาเซีย เห็นแล้วต้องตะลึง นักวิ่งในวัยดึกเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้ว บางคนก็กระโดดโลดเต้นเป็นการอุ่นเครื่องยืดเส้นยืดสาย พวกคนดูร้องเชียร์ขรม ส่วนมากเชียร์นักวิ่งหมายเลข3คือป้าซับผู้มีอายุมากกว่าเพื่อน และเป็นคนไข้โรคจิตที่มีอัธยาศัยใจคอโอบอ้อมอารี เสียงกู่ตะโกนเรียกป้าซับกลบเสียงเชียร์นักวิ่งคนอื่น คนไข้โรคจิตชายหญิงกลุ่มหนึ่งร้องขึ้นพร้อมๆกันตามที่ได้ฝึกซ้อมกันไว้ ป้าซับมาวินป้าซับนางบิน
ป้าซับมาวิน ป้าซับนางบิน
ป้าซับสู้
ป้าซับสู้
ฮึม
ฮึม
สู้
สู้
สู้ตาย
สู้ตาย
กรรมการปล่อยตัวเห็นนักวิ่งพร้อมแล้วก็ยิงปืนเป็นสัญญาณเริ่มสตาร์ททันที ป้าพลอยน้าอิ่มและน้าเสงี่ยมหลับหูหลับตาโกยอ้าว วิ่งไปในเส้นทางของตนท่ามกลางเสียงเชียร์ของพวกคนบ้าทั้งหลาย แต่ป้าซับยืนนิ่งเฉยในท่างงๆ เสียงปืนทำให้สมาธิของหญิงชราเสียไป กรรมการปล่อยตัวร้องตะโกนลั่น
วิ่งสิป้า ยืนเซ่ออยู่ทำไม
ขา เอากันแล้วเหรอคะเนี่ย พูดจบป้าซับก็แสดงลวดลายของนักวิ่งเร็วชั้นดีวิ่งไปจนสุดฝีเท้า ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเร็วเพราะฤทธิ์บ้า เพียง40 เมตรป้าซับก็ผ่านขึ้นหน้าน้าเสงี่ยมและขึ้นหน้าน้าอิ่มไปได้ อย่างไรก็ตามป้าพลอยซึ่งนำมาตั้งแต่ต้น พยายามเร่งฝีเท้าขึ้นอีก ป้าซับยกมือขวาตีก้นตัวเองแล้วเอ็ดตะโรลั่น จะหนีข้าไปไหนวะนางพลอย <laughs> สนุกจริงโว้ย เหมือนกับปาฏิหาริย์ ป้าซับแซงขึ้นหน้าป้าพลอยไปได้อย่างสบายเมื่อถึงระยะทาง60 เมตร คราวนี้ ป้าซับยิ่งเร่งสตรีมหนักขึ้น พวกคนบ้าต่างเป่าปากตบมือกระทืบเท้าโห่ร้องตลอดเวลา หญิงชราวิ่งมาปะทะเทปที่เส้นชัยแล้ว แต่แกไม่ยอมหยุด คงวิ่งเตลิดเปิดเปิงต่อไป จนกระทั่งถึงทางเลี้ยวก็เลี้ยวไปตามขอบสนามและเข้าวงใน คราวนี้เป็นการแสดงวิ่งเดี่ยว เสียงเชียร์ของคนดูทำให้ป้าซับวิ่งเร็วราวกับม้าแข่ง แต่แล้วแกก็หมดแรงล้มกลิ้งลงบนลู่สิ้นสติสมประดี เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรีบนำเปลมารับ ส่วนนักวิ่งหญิงในวัยสูงอายุอีก3 คนก็เป็นลมคอพับคอย่นอยู่นอกสนาม ไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนบนแป้น ให้ช่างภาพโรคจิตถ่ายรูปผู้ชนะที่1 2 3ได้ ในเวลาเดียวกันนี้เอง การแข่งขันประเภทลานกระโดดสูงหญิงก็เกิดการอลเวงขึ้นกลางสนามฟุตบอล นักกีฬาหญิง3คนตบตีกันอุตลุด เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหลายคนรีบมาระงับเหตุ ปรากฏว่า ผู้ก่อเรื่องคือนางแอนนิตาแฉะชาวอิตาเลียน หล่อนกระโดดได้สูงกว่าใครๆแล้วหัวเราะเยาะ นักกีฬาหญิงทั้งสองคนเกิดคุ้มคลั่งขึ้นมาก็ช่วยกันตบตีนางแอนนิตาแฉะอย่างสะบักสะบอม แล้วก็ตบตีกันเองตามประสาคนบ้า เสียงโฆษกประกาศลั่นสนาม
ผลของการแข่งขันกระโดดสูงหญิงไม่ปรากฏ เพราะนักกีฬาเกิดฟัดกันทั้งๆที่กำลังแข่งขันกันอยู่ ส่วนผลการแข่งขันวิ่งเร็ว 80 เมตรของนักกีฬาหญิงอาวุโส ป้าซับอดีตเอเย่นเมื่อ 20 ปีที่แล้วมาชนะเลิศ ที่สองคือป้าพลอย ที่สามคือน้าอิม อดีตจ้ำบะชื่อดัง คณะกรรมการมีความยินดีที่จะแจ้งให้ท่านผู้ดูทราบว่า ป้าซับนักวิ่งลมกรด ได้สิ้นใจตายซะแล้ว
พวกคนดูโห่ร้องกันเกรียวกราว คณะพรรคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกทำหน้าเบ้ไปตามกัน หมอโรจน์ได้ยินประกาศเช่นนี้ก็รีบลุกขึ้น วิ่งตรงไปยังเต็นท์ปฐมพยาบาลทางด้านใต้ของสนาม พลพัชราภรณ์กล่าวกับศาสตราจารย์ดิเรกอย่างเศร้าใจ
แย่เว้ยหมอ คุณป้านางบินคนนั้นเท่งถึงซะแล้ว อ๋อได้ ทำไมจะไม่ตายล่ะ วิ่งเร็วยังกับรถไฟด่วน วิ่งจนตับแตกหรือหัวใจหยุดทำงานเนื่องจากเหนื่อยเกินไป
ต่อจากนั้นสักครู่ โฆษกก็ประกาศให้ทราบถึงการแข่งขันกีฬาชายหญิง ในอันดับต่อไป วิ่งทน 1,200 เมตรชาย 4 รอบสนาม และประเภทลานทุ่มน้ำหนักหญิง เมื่อนักกีฬาเดินเข้าสู่สนามเตรียมการแข่งขัน วงดุริยางค์ของคนไข้โรคจิตก็บรรเลงเพลงพม่าแทงกบทันที คราวนี้คนดูเกือบพันคนก็ร้องเพลงพม่าแทงกบกันอย่างสนุกสนาน ถึงแม้เป็นเพลงเก่าแต่ก็ยังไม่ตาย ส่วนคนร้องเพลงนี้ตายไปหลายคนแล้ว การแข่งขันทุ่มน้ำหนักหญิงยังไม่เริ่มต้น แต่การแข่งขันวิ่งทนชาย 1,200 เมตร จะเริ่มต้นณบัดนี้
กรรมการปล่อยตัวโบกมือเป็นสัญญาณให้แตรวงหยุดบรรเลง แต่หัวหน้าวงเข้าใจผิด คิดว่ากรรมการให้เป่าเพลงเชิด จึงบรรเลงเพลงเชิดทันที คนดูร้องตะโกนด่าเสียงขรม
เอามาม่าแทงกบเว้ยเพลงเชิดไม่ฟัง
ใช่ เพลงเชิดไม่ฟังเว้ย
พม่าแทงกบ
หัวหน้าแตรวงชักฉิวก็สั่งพักพวกหยุดบรรเลงแล้วตะโกนด่าคนดูบ้าง
หมดหน้าฝนตั้งเดือนแล้วเอากบที่ไหนแทงวะ ฟังเพลงไม่เป็นก็เฉยๆเถอะหน้าทุย
แทนที่คนดูจะโกรธกลับหัวเราะกันอย่างครื้นเครงตามประสาคนบ้า โฆษกประกาศชื่อนักกีฬาหญิงที่เข้าแข่งขันทุ่มน้ำหนักให้ทราบ และประกาศชื่อนักกีฬาชายที่แข่งขันวิ่งทนรวมทั้งหมด6คน แต่ละคนท่าทางคึกคักเข้มแข็ง แต่คนหนึ่งหมายเลข3หันหน้าไปทางทิศเหนือ ซึ่งทุกคนเขาหันหน้าไปทางทิศใต้ กรรมการในชุดสีแดงถือปืนพกเดินเข้ามาหานักวิ่งหมายเลข3และพูดเสียงเกรี้ยวกราด
หันหน้าไปทางโน้นเว้ยไม่ใช่ทางนี้
นักวิ่งมองดูกรรมการอย่างเดือดดาล อย่ารู้ดีหน่อยเลยว่า วนทางเนี้ยหนึ่งรอบก็400เมตร วนทางโน้นหนึ่งรอบก็400เมตรเท่ากัน แกเป็นกรรมการก็คอยจับเวลาเอาสิ ใครวิ่งครบ 1,200 เมตรและทำเวลาได้ดีกว่าเพื่อนคนนั้นก็ชนะ กรรมการในวัยกลางคนเห็นพ้องด้วย
เออ จริงของแกเว้ย
แล้วเขาก็ร้องขึ้นดังๆ
ทุกคนเตรียมตัว
นักวิ่งคนหนึ่งชูมือขวาขึ้น
เดี๋ยวก่อนกรรมการ แกช่วยบอกกันหน่อยเถอะว่า เมื่อเริ่มวิ่งกันควรจะเอาตีนขวาหรือตีนซ้ายออกก่อน เอา แล้วแต่แกสิ ไปไหนก็ได้แต่อย่าเอาหน้าถลายดินก็แล้วกัน
เสียงปืนพกที่ใช้ในการแข่งขันกีฬาระเบิดขึ้นหนึ่งนัดดังลั่นสนาม เจ้าหนุ่มที่หันหน้าไปทางทิศเหนือคนเดียวเท่านั้นที่ออกวิ่งเมื่อสิ้นเสียงปืน อีก5คนซึ่งหันหน้าไปทางทิศใต้ไม่ยอมวิ่ง ต่างคนต่างมองดูหน้ากันแล้วหัวเราะกันอย่างขบขัน
<laughs> กูไม่วิ่งใครจะมาทำไมกู
นักวิ่งหมายเลข2พูดพลางหัวเราะพลาง
กูเป็นนักวิ่งราวเว้ยไม่ใช่นักวิ่งทน
หมายเลข1พูดเสริมขึ้น
อัวก็ไม่วิ่ง
กรรมการปล่อยตัวถือปืนเดินรี่เข้ามา
จะเอายังไงกันเว้ย ให้สัญญาณแล้ว ทำไมถึงไม่วิ่ง โน่น เห็นถ้วยรางวัลในเต็นท์นั่นไหมล่ะ พวกแกไม่อยากได้หรือยังไง ใครชนะที่หนึ่งจะได้รับรางวัลในเต็นท์นั่น ทำไมอ่ะ พวกแกไม่อยากได้ถ้วยหรือ ใครชนะที่หนึ่งจะได้รับรางวัลถ้วยเงินรู้ไหม
นักวิ่งทั้ง5คนต่างมองไปที่เต็นท์กรรมการ พอแลเห็นถ้วยเงินวางอยู่เรียงราย ใครคนหนึ่งก็ร้องขึ้น
วิ่งว่อยพวกเราใครจะได้ถ้วยเดี๋ยวก็รู้
สองคนวิ่งไปทางเหนืออีกสองคนวิ่งไปทางใต้ และคนหนึ่งวิ่งผ่านสนามฟุตบอลลัดตัดทางไปดักหน้า คนดูโห่ร้องเกรียวกราว หลายคนกระโดดลงมาจากอัฒจันทร์วิ่งกับเขาด้วย นายแพทย์บุรุษพยาบาลไล่ออกจากลู่ก็ไม่ยอมออก แตรวงบรรเลงเพลงเชิดทันที เสียงหวนตบมือหัวเราะงอหาย
ยุ่งยุ่งแล้วเว้ย
ภายในลู่หรือทางวิ่งเต็มไปด้วยคนไข้โรคจิต บ้างก็บุกเข้าไปในสนามฟุตบอลแล้วเล่นกระโดดไกลกับนักกีฬาหญิง ไม่มีใครสามารถระงับความวุ่นวายได้ คนไข้โรคจิตขนาดหนักกลุ่มหนึ่ง วิ่งเข้ามาไปหาหมอโรจน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
เอาเลยพวกเรา ช่วยกันจับหมอโกนหัวไว้ ไม่โกนอ้วมี
หมอโรจน์ในตาเหลือก
อย่าเข้ามานะ ถอยออกไป ถ้าขัดคำสั่งฉัน ฉันจะจับใส่เสื้อเกราะ เสื้อเกราะเหรอคุณหมอ <laughs> พวกผมไม่กลัวหรอกครับ วันนี้ เราต้องเชือดลูกกระเดือกคุณหมอละ
ผู้อำนวยการใจหายวาบหมุนตัวกลับแล้วห่อแนบไม่คิดชีวิตตรงมาที่เต็นท์คณะพักสี่สหายแล้วร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ เจ้าคุณปัจจนึกในตาเหลือก
อย่าเข้ามาหมอโรดวิ่งไปทางอื่น ประเดี๋ยวพวกผมจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบำบัดวิปลาสเต็มไปด้วยความรักตัวกลัวตาย ไม่ทราบว่าจะหลบหนีไปทางไหน ก็บุกเข้ามาในเต็นท์ของคณะพักสี่สหาย คนไข้โรคจิตชนิดบ้าคลั่งรวม6คน วิ่งตรงมาเต็นท์นี้ สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วรีบพรวดพราดลุกขึ้นด้วยความตกใจ แต่แล้วศาสตราจารย์ดิเรกก็ร้องตวาดพวกคนไข้ด้วยเสียงอันดัง
เฮ้ย หยุด หยุดนะ
คนไข้ทั้ง6คนต่างหยุดชะงัก ยืนรวมกลุ่มกันอยู่หน้าเต็นท์ เจ้าหนุ่มใหญ่ที่เป็นหัวหน้ารูปร่างอ้วนเตี้ยสวมกางเกงขาสั้นสีดำสวมเสื้อคอกลมสีขาวและโกนหัว มีด้ายดิบเส้นขนาดนิ้วก้อยคล้องมือ มือถือมีดโกนอันคมกริบ จ้องมองดูนายแพทย์หนุ่มด้วยแววตาอันวาวโรจน์แบบคนบ้า
สูเจ้าเป็นใครมาขัดขวางเรา ถ้ารักตัวกลัวตายก็ส่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี้มาให้เราซะโดยดี เราจะทำพิธีเชือดลูกกระเดือกเนื่องในงานวันรื่นเริงของคนไข้โรคจิต หากสูเจ้าขัดขวาง พวกเราจะฆ่าตายให้หมด
น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง แทนที่นายแพทย์ดิเรกจะเกรงกลัว เขากลับเดินเข้าไปหา หยุดยืนเผชิญหน้าพวกคนบ้ากลุ่มนี้ แล้วพูดยิ้มยิ้ม
พวกเราคือเทวดาที่ได้รับเชิญให้มาดูงานรื่นเริงของพวกเจ้า
คนไข้ทั้ง6คนต่างมองดูหน้ากัน
เลิศเทวดาจริงๆ
เจ้าคนหนึ่งกระซิบบอกหัวหน้า
เดี๋ยว นักปราชญ์ย่อมไม่เชื่อถือใครง่ายๆ ถ้าเป็นเทวดาก็มีฤทธิ์ผิดมนุษย์ กูจะทดสอบเอง หากไม่ใช่เทวดากูจะจับเชือดลูกกระเดือกเสีย
พูดจบ ชายหนุ่มที่ตั้งตัวเป็นหัวหน้าอาละวาดก็ปรี่เข้ามาหาด็อกเตอร์ดิเรก
แกเป็นเทวดาแกแสดงอิทธิฤทธิ์ของแกให้พวกเราดูหน่อยสิ
นายพลดิเรกหัวเราะหึหึล้วงกระเป๋าเสื้อหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งออกมาส่งให้พ่อตาของเขา
เอาผ้าเช็ดหน้าของผมคลี่ออกแล้วปิดหน้าคุณพ่อไว้ครับ
เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มแห้งๆ
ปิดทำไม ผมจะพิสูจน์ให้ไอ้พวกนี้มันรู้ว่า พวกเราเป็นเทวดาที่ได้รับเชิญมาในงานนี้
พูดจบ นายแพทย์หนุ่มก็หันมาทางคนไข้โรคจิต
แกดู เทวดาแก่องค์นี้เอาผ้าเช็ดหน้าปิดหน้าท่านแล้ว เมื่อเปิดออกมา ฟันในปากของท่านจะหายไป
พวกคนไข้โรคจิตหัวเราะกันอย่างขบขัน คนไข้คนหนึ่งกล่าวขึ้นว่า
ถ้ามีฤทธิ์ทำให้ฟันทั้งปากหายไปได้ก็เทวดานะสิว้าย
ศาสตราจารย์ดิเรกกล่าวกับพ่อตาของเขา ซึ่งขณะนี้ ท่านเจ้าคุณแอบถอดเอาฟันปลอมออกแล้วโดยที่พวกคนบ้าไม่ทันสังเกตเห็น
ดึงภาชนะออกได้แล้วครับ
ท่านเจ้าคุณกระตุกผ้าเช็ดหน้าที่ปิดหน้าออก แล้วยิ้มให้คนไข้โรคจิตทั้ง6คน พวกคนไข้แลเห็นแต่เหงือกก็ตกใจถอยหลังกรูด หมอโรจน์มีขวัญและกำลังใจดีขึ้น เขายืนตัวสั่นงันงกอยู่ข้างหลังพลและกอดเอวพลแน่น แต่ค่อยโล่งใจขึ้นแล้วเมื่อเห็นคนไข้โรคจิตคลายความดุร้าย และกำลังเชื่อว่า เจ้าคุณปัจจนึกเป็นเทวดา
โหย เทวดาจริงๆละโว้ย ดูสิวะ ศีรษะของท่านแดงแจ๋เป็นมันแผลบไม่มีผมแม้แต่เส้นเดียว ฟันของท่านเต็มปากท่านยังทำให้หายไปได้
เจ้าหนุ่มร่างอ้วนเตี้ยซึ่งเป็นหัวหน้าคนไข้โรคจิต พับมีดโกนเก็บใส่กระเป๋ากางเกง ทำให้คณะพักสีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกเจ้าแห้วและหมอโรดถอนหายใจโล่งอกไปตามกัน เขากล่าวกับดร.ดิเรกว่า
เอาละ ผมเชื่อแล้วว่า ท่านผู้นี้เป็นเทวดาเพราะมีฤทธิ์ แต่ว่าพวกท่านต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ผมเห็นเช่นเดียวกัน ไม่งั้นเกิดเรื่อง พวกผมเคยกลัวหมอกลัวเสื้อเกราะ วันนี้เลิกกลัวกันที เราคนบ้าไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร ฆ่าคนตายก็ไม่ผิดกฎหมาย ผมอยากจะเชือดคอคุณหมอโรดมานานแล้ว เร็ว แสดงปาฏิหาริย์แบบเทวดาให้ผมดู
นายพลดิเรกยื่นมือขวาออกไป
นี่ไงล่ะ แสดงให้ดูง่ายๆนิ้วของฉันมี5 นิ้ว มนุษย์ทั้งหลายมีนิ้วมือเพียงข้างละ4 นิ้วเท่านั้น
หัวหน้าคนไข้โรคจิตสะดุ้งเล็กน้อย ยกมือขวาของเขาขึ้นมาดู นิ้วก้อยของเขาไม่มีซึ่งเป็นมาแต่กำเนิด เขานับนิ้วมือของเขาด้วยเสียงอันดัง
1 2 3 4โอ้โห ท่านเป็นเทวดาจริงๆแล้วเว้ยพวกเรา ท่านมีนิ้วมือถึง5 นิ้ว
คนไข้โรคจิตคนหนึ่งคัดค้านขึ้นทันที
ดูเหมือนมนุษย์เราก็มีนิ้วมือข้างละ5 นิ้วเหมือนกันนี่หว่า ข้าจะลองนับนิ้วมือของข้าดูบ้าง1 2 3 4 5นี่ไง
เจ้าหนุ่มอ้วนเตี้ยชักฉิว
นิ้วแรกมึงไปนับทำไมล่ะ มึงเป็นบ้าจนไม่รู้อะไรเลย การนับน่ะสิ่งแรกหรือชิ้นแรกเขาไม่นับ นิ้วของมึงมี4 นิ้วเท่านั้น ถ้าเทวดาท่านนับนิ้วแรกของท่านด้วยท่านก็ต้องมี6 นิ้ว
พูดจบเขาก็หันไปไหว้ศาสตราจารย์ดิเรก
ผมเชื่อแล้วครับว่าท่านทั้งสองเป็นเทวดา แต่ผมขอร้องให้ทุกคนแสดงอิทธิฤทธิ์ให้พวกเราดูสักหน่อย เพื่อเราจะได้แน่ใจว่า พวกท่านเป็นเทวดา
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสามารถต้อนคนไข้ให้ออกไปจากสนามแข่งขันได้หมดแล้ว บุรุษพยาบาลกลุ่มหนึ่งพากันมาที่เต็นท์เพื่อช่วยเหลือผู้อำนวยการ แต่แล้วดร.ดิเรกก็โบกมือให้กลับไป เพราะเขาแน่ใจแล้วว่า คนบ้า6 คนนี้คงไม่ทำอะไรเขาและหมอโรจน์ อาเซียกิมหงวนเดินมาหยุดยืนเบื้องหน้ากลุ่มคนไข้โรคจิต พยายามยิ้มแย้มแจ่มใสแบบใจดีสู้เสือ
น้องชาย อยากดูการแสดงอิทธิฤทธิ์ยังไงก็ว่ามา
เหาะสิครับ
ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่พูดขึ้นทันที
ถ้าท่านเป็นเทวดาท่านต้องเหาะให้เราดูเดี๋ยวนี้ถึงจะเชื่อ
เสี่ยงหวนกลืนน้ำลายเอือก เอาอย่างอื่นดีกว่า แต่งสากลอย่างเงี้ยเหาะไม่ถนัดหรอก คนบ้าอีกคนหนึ่งพูดเสริมขึ้น ถ้าอย่างนั้น หายตัวให้เราดู เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ